ฮอดจีนก็ต้องมากินอาหารจีนได้พี่น้องเพราะว่าอย่างว่าตีอันนี้มาล่าอันนี้มาล่ามาอย่างบุ๊ เมนูจีนมืออาหารมื้อแรกที่ประเทศจีนนะครับผมซึ่งวันนี้อากาศหนาวมาก เดี๋ยวทีมงานก็ทยอยตามมา ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้เต็ม10เท่าไหร่เมนูนี้ ตอนนี้หิวข้าวมากไม่รู้จะกินอะไรก็เลยสั่งไปตามความเข้าใจก่อน เดี๋ยวไปเดินอีกแล้วก็สั่งอีก
กินทั้งกินเบิดมือมื้อนี่
มันเป็นแบบ
เป็น feel แบบ
จะนัวก็ไม่นัว อันนี้อะไรน้ำปลาเหรอ
เครื่องนัว
เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
ใช่ดีๆเด้อ
มันจาง มึงเคยกินซอสตัวจีนป่ะเออสมๆไหม
เครื่องนัวเหรอนี่
ซอสตัวจีนส้มๆไหม
นี่คือหม่าล่านะฮะ
มาล่าก็กินไปแล้วก็คิดถึงมาล่าเมืองไทยอยู่
เขาอันนั้นก็เข้าปากคนไทยไง
นี่ คนไทยต้องแบบนี้จ้า คนไทยเพราะอิสระ
ห้ามเผ็ดล่ะ <laughs> ห้ามเผ็ดมากล่ะอันนั้นนะ
ก็เตรียมตัวเข้าโรงพยาบาล วิเลิศนะที่ใครจืดใส่นี้เลยมันจะเลิศมาก
มันกินก๋วยเตี๋ยว
กินบะหมี่กับน่ารักมันหลายปะนี่ ดีขึ้น
ไม่เผ็ด
สู้ แค่ไหน ปากกาปากยำมีดบาดปาก
ขัดโลด
อันนี้อร่อย เดี๋ยวคืนนี้จะพาไปดื้อที่เซี่ยงไฮ้ แนะนำหม่องดื้อไหมน้องหนูอยากดื้อ <laughs>
ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ถึงเซี่ยงไฮ้แล้วเรียบร้อยผ่านตม.มาแล้วนะคะ แล้วก็ อ๋อ นี่ไงทุกคน
เจอเลย
เจอแล้ว Show me your show me yeah peace ทุกคนนะคะหนาวมาก ประมาณ 4-5 องศาได้นะคะ ตอนนี้ ถือว่าโอเครับได้กำลังสบายนะคะ แล้วก็มีรถมารอรับที่สนามบินนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปสมทบ กับบอสเด้อ นี่ก็คือรถที่จะมารับเรานะคะ โอเค Thank you. มาหมุนได้ มันหมุนได้